เขาห้องน้ำเฮ็ดหยัง เข้าป่าเข้าดงแล้ว
เข้าป่าก็ซูนนั่งให้น้องอยู่เข้าป่า <laughs>
อยู่เข้าป่า
โพดแล้ว
หมดแล้วพ่อดอก
โพดแมงบอกโอ้ยมันก็นักตัว
โอ้ยนะ
ห่วย
ว้า
ไปอยู่มันไปเอออยู่มันไป ไป
ต้นไม้เหรอ
สูน่ะกินแห้งน้องคัก นั่นบ่เลี้ยวได้รถบาทนี่โอ้ยอีมิ่นกระได น้องอยู่เข้าป้าไก่มันเข้าป้า แมวอันนี้น้องพังเหรอเบิ่งนี่ ไม่เลี้ยวเป็นบ่เลี้ยวรถเป็นบ่ไม่ เลี้ยวออกจากป่าเป็นบ่ไม่ แม่งอันนี้ลูกกูรุดแล้ว เฮ้ยหางมันขาด <laughs> มันขาด อุ้ยหางของบักลาขาด
โอ้
ก็ซิล่าขาดแล้วหางขาดเห็นบ่นะ ก็ซิล่าบักลาหางขาด
แล้วก็มาอยู่จะแม่ อยู่แล้วชี